ยากๆอ่ะอ้วนๆอ่ะใส่แว่นตาไปสอนตำราพุทธวัจจนแล้ว แกก็ไปนรกอ่ะที่พี่พลตำรวจโทนายแพทย์สืบสงวนไปเจอมาเมื่อเมื่อก่อนอ่ะก่อนที่ท่านจะสิ้นอ่ะท่านพูดไว้อ่ะ นะ จริงๆมีบุญติดตามกันมาท่านเหมือนกับว่าเกิดเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นบริวารเป็นอะไรกันมาติดตามกันมาตลอดอ่ะทุกคนที่เกิดมาในโลกเนี้ย <coughs> เขาบอกว่า ในประเทศไทยมีทั้งหมดเจ็ดสิบล้านคนใช่ป่ะ เราอ่ะเกิดตายอ่ะนับหาจำนวนไม่ได้ เกิดตายแล้วเผลอจะจะเกินจำนวนที่ที่มาเกิดเป็นคนไทยอ่ะที่มีอยู่อยู่ในประเทศเราอีกนี่เรื่องจริงนะ เออแต่ลุงยกทรงอ่ะใจดีนะแกเข้านิพพานไปแล้วลุงยกทรงอ่ะใจดีมีจิตแกเป็นไอ้เนี่ยจิตสภาวะจิตแกแกขึ้นเมฆจิตง่ายเมฆจิตก็คือสภาวะเป็นทิพย์สามารถสื่อสารเทวดาเทพพรหมได้โดยอัตโนมัติแล้วก็พระอริยเจ้าต่างๆลุงยกทรงอ่ะ จิตจิตแกนี่ ยอมรับเลยว่าไอ้นี่ว่าไอ้นี่จริงๆว่าอะไรนะโอ้โหแบบแหวนเต็มสิบนิ้วเลยลุงยุงยกทรงผมดูในรูปนะ สมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่อะแหวนแหวนจักรพรรดินะเอ่อมงกุฎเพชรอะไรเงี้ยของแบบของหลวงพ่อสิงห์ดำมาเต็มคอไปหมดเนี่ย <laughs> ยกทรง นั่นแหละต้นตำรับไอ้นี่ห้อยพระเป็นร้อยองค์แล้วมั้งก็เผลอเยอะเด้อ เนี่ยผมก็ห้อยห้อยเป็นสิบองค์เหมือนกัน หางหมากคำข้าวมงกุฎเพชรมันชอบ มันชอบถ้าถ้าเป็นสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำจริงๆอ่ะห้อยพระเยอะทำไมห้อยมันมันชอบจิตใจมันผูกพันเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะพระหางหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีอ่ะ ดีสุดยอดเลย เก็บไว้ให้ดีๆเถอะแกเอ้ยแพง แพงแน่ๆแต่เมื่อไหร่เท่านั้นแหละ ตอนนี้เห็นได้ยินข่าวอเมริกาเอาทหารไปลงเกาหลีใต้ไว้ห้าหมื่นคนแล้วนี่ นะ ศึกศึกมันเริ่มลามมาถึงไอ้นี่เอเชียแล้วมากๆเข้าอ่ะ มากๆเข้าเอเชียก็เดือดร้อน ภัยเศรษฐกิจไม่พอนะภัยภัยมหาอำนาจครั้งก่อนทรัมป์กับพี่ศรีเขาก็ไม่ถูกกันนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวทรัมป์เขาก็ไอ้นี่เขาก็เปิดศึกการค้ากับพี่ศรี พี่ศรีสีจิ้นผิงอะนะ เขาเปิดศึกการค้ากัน มันมันพูดยากกว่าเรื่องพวกเนี้ย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมาเนี่ยแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่ต้องการแย่งชิงความเป็นใหญ่นะความเป็นอะไรเป็นเป็นระดับอะไรเขาเรียกว่าฮ่องเต้ ใหญ่กว่าฮ่องเต้ก็มีนะ เอาเรื่องจริง นะ จัดมาหมูเด้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตนเนี่ยพูดจริงๆนะ สภาวะความเป็นทิพย์ทางจิตมันเกิดขึ้นได้ ลุงยกทรงเนี่ยแกสอนอะไรดีๆเยอะ แล้วจิตเป็นทิพย์ง่ายขึ้นเมฆจิตง่ายเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าตามหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาตลอดถามว่าจะขึ้นเมฆจิตทำยังไง อิมาหังภควา